จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้พามาดูเป็นแชมป์สามศูนย์สี่ เอส แอล นะครับ <coughs> นะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ สภาพประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายรูปรวมให้ดู ครับ สภาพประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีด้านหน้ามีหางหลังนะครับ <coughs> มีด้านหน้ามีหางหลัง อุปกรณ์หน้าหลังครับ หางหลังมันผ่านห้านะครับผ่านห้า ครับสภาพประมาณนี้ครับ สภาพประมาณนี้ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยยางหน้ายางหลังก็ผ่านครับผ่าน ถือว่าผ่านเลยครับ ระบบโอเคปกติครับ เป็นสามสิบแรงนะครับ แชมป์สามสิบแรงมีด้านหน้ามีหางหลังเป็นสองเพลาครับสำหรับคนที่หารถไปใช้งานก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ ราคาถูกๆครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่หนึ่งแสนห้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนห้าพันบาท อุปกรณ์หน้าหลังครับ ก่อนหน้าหลังก็สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ราคาถูกๆครับ ราคาถูกๆหนึ่งแสน ห้าพันบาทครับ หนึ่งแสนห้าพันบาท ราคาต่อรองได้นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังคุ้มๆครับ อุปกรณ์คุ้มแน่นอน อุปกรณ์คุ้มครับ สภาพสวยรถยังสดๆเดิมๆนะครับ สดๆเดิมๆด้านหน้า ครบยางหน้าหลัง ปกติ ก็ <coughs> ราคาก็นี่แหละครับ ถูกๆราคาก็ต่อรองกันได้อีก คุยกันได้ครับ ก็สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ก็สำหรับคนที่ หารถไปใช้งานก็สอบถามเข้ามาได้ครับ นี่จะเป็น control ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้ายกด้านหน้าวางด้านหน้า แล้วสำหรับตัวนี้ก็เป็น ยกหางนะครับ ยกหาง ยกหางขึ้นลง ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็รถก็พร้อมใช้งานครับ ก็ฝากกดติดตามเขาด้วยแล้วกันแล้วกันนะครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ